มาครับพี่น้อง พามาก้านเขียดครับพี่น้องมื้อนี้ พามาคุบเขียดครับ
เดี๋ยว
พี่พี่พี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไหนไหนไหน
นี่นี่ตัวนี้ นะครับ
เดี๋ยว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 
เอาไปซ้ำ ได้แล้ว
ไปนะ
ไปแล้ว สวัสดีครับมื้อนี้พามาก้านเขียดครับพี่น้อง
รถเสียงดังเลย
เสียงดังล่ะมันแห้งดีนี่นี่นี่ตัวนี้
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ครับตัวนี้
อ๋อ
อ้าว วับ นี่ครับ ไปเลย
มันก็ มันก็บอกเปิดเลยนี่
มือนี้บ่าวพี่พามาก้านเขียดครับผู้ทางนะ
ตัวยังไงเลย
เห็นแตหัวสาวเจนครับ นี่ครับตัวนี้ โอ้
ตัวยังไง
ยามฝนครับพี่น้อง ไปเลย
ตัวยัง
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เออ
นี่ตัวนี้
เออ
ปึ๊บ โดดนี่นี่ตัวน่ะตัวน่ะตัวน่ะโอ้เขียดออกหลายครับพี่น้อง
เออเอามา
หันไปซ้ำ
นี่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 
ไปแล้วนี่ตัวใหญ่ใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่ๆนะนี่นี่นี่
เออเออ เออ
โอ้ยปานกบหน่อยพี่น้อง
ได้ไหม ได้ไหมเออ ได้บ่เฮ้ย ได้บ่ ได้บ่
น่าสิเข้าแล้วเข้าแล้วไป
อันนี้ออกก่อน ให้ออกก่อนอ่ะ
เฮ้ยเที่ออกเที่ออก
เออ
มาครับพี่น้องพามาก้านเขียดครับ มื้อนี้มากับโซเฟอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
โซเฟอร์สาวเจนนะครับดึงเลย
ฮะ นึกจะไหน
นี่ครับ อันนี้เขียดด้วยครับพี่น้องดึง ดึง ดึง นะครับ มื้อนี้ครับเพิ่งกินข้าวแล้วครับพี่น้องพามาก้านเขียด อันนี้โซเฟอร์ครับ
โชเฟอร์ปะ
สาวเจนก้านเขียด <laughs> บอกพี่เป็นคนนั้น คุบครับสาวเจนก็เป็นคนขับครับมื้อนี้ ครับ
อืม เอาละ
นี่ครับ
มาแล้ว นี่ค่ะ
นี่ครับ พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นนะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับเขียด
ตัวมึงใหญ่เลยค่ะ
โอ้ แป๊บเดียวครับพี่น้องได้ทราบก็โตแล้วนี่ วิธีขุบเขียด เขียดคุบคุบเขียดครับพี่น้อง อันนี้ก็ที่จับเขียด ของเรานะครับดูไว้ครับทุกคนนี่แนวจับเขียดครับพี่น้อง ไปไปกันเลย
เลย
เดี๋ยวให้ค่อยขึ้นก่อน เลย
ไปไปกันเลยค่ะ
เนี่ย ภาพกับสัตว์แนวสัตว์แนวเด้อพี่น้อง
ใช่ค่ะตอนเจนก็ไม่ค่อยเห็นหุ่งปานใดนะคะ เร็วเร็วผมเลย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหน ไหน
เดี่ยวนะไหม
ไหน
นี่นี่
โอ้โอ้
นี่ครับ แป๊บ
โอ้
อ้าว
เอาเร็วเร็วเร็ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ชึบ นี่
นี่เข้าแล้ว
โดนแล้วครับตัวหนึ่ง ไป
มาแล้วเข้าเข้ามา
นะตัวนั้นตัวนั้น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นคนการเขียดเนาะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
มากันเลยไม่เคยเห็นคนการเขียด
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีคุบเขียด
นี่
แบบบ่ต้องเฮ็ดหยังนั่งอยู่ซื่อครับนี่ เดี๋ยวอันเขียดน้อยสิโดดเข้าเองครับ
แบบแบบผิวฟันแล้วมัน ไปนี่นี่วะ
ผู้ ผู้ผู้
นี่นี่นี่ตัวนี้ ของนั่นเลย
พี่พี่พี่นี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้
ไป
ชาวเจนตัวนี้ตัวนี้
ไปเขาเจนบ่เห็นหุ่งนะคะ ต้องให้ว่าพี่ออกบอกเอา
วับ เพื่อนก็สิโดดขึ้นมาเองนะพี่น้องนี่นี่นี่วิธีการ ไปโอ้หลายหลายหลาย
อ๋อ
พี่น้องเบิ่ง
ตัวใหญ่ๆค่ะ
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
มันมัน
โอ้เดี๋ยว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 
มันมาไป
อ๋อตัวพี่น้อง โคตรเฉียด
ไม่ได้จักโต
อืมอืมไปแล้วไปแล้ว โอ้หลายแห้งพี่น้อง เขียดอันนี้มันอยู่ในป่าครับพี่น้องเขียดหลายๆนี่ตัวนี้ครับ จึ๊บ อ้าวรอด เขียดหลายคักขนาดพี่น้อง หาอยู่หากินครับพี่น้อง สิบเอ็ดแห่งครับพี่น้องโอ้เสร็จแล้วหนึ่งครับ ตัวนี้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 จะไปใส่ เรียบร้อยครับ เออเออเออไปแล้วครับไปแล้วพี่น้อง โดดแล้ว เนี่ย โอ้โอ้
อ้าวโดดออกแล้ว
โดดไปซ้ำครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเห็นบ่ครับเขียด
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ชึบ
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับเปียก <laughs> โชกโชนมาก ค่ะ นี่จ้า
นี่ครับพี่น้อง เขียด เขียด
อืม
เขียดล้วนๆนะจ๊ะอันนี้จะทำแห้งนะครับ
เขียดล้วนๆนะจ๊ะ
พรุ่งนี้จะทำ เขียดแห้งนะพี่น้องมื้ออื่นเสียดเขียดแห้งนะครับพี่น้อง
อืมตัวบางใหญ่หนึ่ง อืมตัวใหญ่มาก
อันนี้เป็นเขียดล้วนๆเลยเห็นไหมครับ
เขียดล้วนๆไม่ไม่มีอึ่งผสมนะ
นี่ครับมื้อนี้ฝนตกแน่นี่ อันคุบเขียดครับ
<laughs> นี่อุปกรณ์คุบเขียด
นี่ครับ
อุปกรณ์ของเรานะคะ
เครื่องมือหากินครับอันนี้
จ้ะ
ง่ายๆทำเองที่บ้านครับ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อน
มันก็ย้อนเครื่องมืออันนี้เลยค่ะ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะตัว อ่าตัว เริ่มเริ่มเลย นี่ค่ะโอ้โห เอ้ย ปิ้งกับกินกับตำถั่วเบิ่งได้น่ะ นี่ค่ะ
พายุกับเขาเนาะสองสามมือหรอ
จ้าพายุเข้านะคะ วันนี้ กรมอุตุเอ้ากรมอุตุ กรมกรมอุตุเขาก็บอกอยู่ว่าที่เขา ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าเออ เสาหกหอดเสาเก้านะคะ พายุเข้านะคะฟ้าสะออนเด้โอ้
ที่ได้อยู่ประมาณโลกว่าๆเนี่ยแหละพี่น้อง ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวพีก็จะสั่ง ให้สั่งนะครับเพชรเขียดขาย เขียดแห้งนะครับ
อืม
ก็มันแห้งก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ เขียดเขียดแห้งขายครับพี่น้อง
อืมจ้ะ
เขียดแม่ไข่ทองๆเลยพี่น้อง
อืม
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม อืมเดี๋ยว ปิ้งกินกับตำถั่วเลยเนาะ เดี๋ยว ป้าตัวนี่ค่ะ อ้วนๆเลยจำม่ำจำม่ำ
ครับเดี๋ยวขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับทุกคน
ใช่ค่ะฝนก็ตกก็
ตอนนี้ก็ดึกแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตกแห้งเดี๋ยวจิ
สาวเจก็เปียกหมดละ
เมื่อไม่ได้เนาะเดี๋ยวเป็นหวัด
แม่นจ้ะขมมสาวเจก็นั่งแห้งบางอยู่ <laughs> จ้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ดูแลเจ้าของในเด้อครับพี่น้องจัก จักโควิดจักฝนตก
แม่น อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สาวเจนกับบ่าวพีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ